สวัสดีค่ะพี่น้องเช้าวันนี้นะคะศุกร์ที่ 14 มกราคมนะคะวันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้าเช้านี้เราจะศึกษาจากพระธรรม กิจการบทที่ 5 ข้อที่ 1 ถึง 11นะคะ ซึ่งข้าพเจ้าได้ให้หัวข้อบอกว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายนะคะ พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า แต่มีชายคนหนึ่งชื่ออานาเนียกับภรรยาชื่อสัปฟีลาขายที่ดินของตน แล้วเก็บเงิน เก็บค่าที่ดินส่วนหนึ่งไว้ภรรยาของเขาก็รู้ด้วย อีกส่วนหนึ่งนั้นเขานำมาวางไว้ที่เท้าของพวกอัครทูตเปโตรจึงถามว่าอานาเนีย <coughs> ทำไมซาตานจึงควบคุมใจของเจ้า ให้โกหกต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์และทำให้เจ้าเก็บค่าที่ดินส่วนหนึ่งไว้ เมื่อที่ดินยังอยู่ก็เป็นของเจ้าไม่ใช่หรือเมื่อขายแล้วเงินก็ยังอยู่ในสิทธิอำนาจของเจ้าไม่ใช่หรือมีอะไรทำให้ใจของเจ้าคิดอย่างนั้น เจ้าไม่ได้โกหกมนุษย์แต่โกหกพระเจ้าเมื่ออานาเนียได้ยินคำเหล่านั้นก็ล้มลงและสิ้นใจทุกคนที่รู้เรื่องก็เกิดความเกรงกลัวอย่างยิ่งพวกคนหนุ่มก็มาห่อศพเขาและหามไปฝัง หลังจากนั้นประมาณ3 ชั่วโมงภรรยาของเขาซึ่งยังไม่ทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เข้าไปเปโตรถามนางว่าเจ้าขายที่ดินได้ราคาเท่านั้นหรือจงบอกข้าเถิดนางจึงตอบว่าได้เท่านั้นค่ะ เปโตรจึงถามนางว่า ทำไมเจ้าสองคนถึงพร้อมใจกันทดลองพระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้าเล่านี่แน่เท้าของคนที่ฝังศพสามีเจ้าอยู่ที่ประตูและพวกเขาจะหามศพของเจ้าออกไปด้วย ทันใดนั้นนางก็ล้มลงสิ้นใจแทบเท้าของเปโตรเมื่อพวกคนหนุ่มเข้ามาพบว่านางตายแล้วก็หามศพออกไปฝังไว้ข้างสามีของนางทั่วคริสตจักรและทุกคนได้ยินเหตุการณ์นั้นก็เกิดความเกรงกลัวอย่างยิ่ง พี่น้องการที่เราเอาทรัพย์สินสิ่งของหรือว่าแม้แต่ที่ดินมารวมกันเป็นกองกลางในคริสตจักรยุคแรกๆเริ่มนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องของการบังคับนะคะและทั้งไม่ได้เป็นเงื่อนไขของการที่จะเข้าเป็นสมาชิกในคริสตจักรด้วยกระนั้นมีตัวอย่างหลายตัวอย่างที่ผู้เชื่ออาสาเต็มใจที่จะเป็นคนเอื้อเฟื้อแบ่งปันทรัพย์สินต่างสิ่งของที่ตนมีอยู่ให้กับผู้เชื่อคนอื่นๆนะที่ลำบากหรือว่าที่ขัดสนนะคะซึ่งเรื่องนี้ พวกเขาได้แรงดลใจจากชุมชนคริสเตียนนะคะตัวอย่างหนึ่งที่เราได้เห็นอย่างชัดเจนที่พระคัมภีร์ได้พูดไว้ก็คือเรื่องของบารานาบัสนั่นเอง ท่านผู้นี้มีบทบาทสำคัญนะคะต่อ พระธรรมเล่มนี้อย่างดีนะคะโดยที่ ตัวอย่าง แต่ก็มีตัวอย่างด้านลบหลายๆอย่างเกิดขึ้นในคริสตจักรเช่นเดียวกันซึ่งเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันคือมีตัวอย่างด้านดีแล้วก็มีตัวอย่างด้านลบนะคะ ซึ่งตัวอย่างด้านลบก็ทำให้เกิดการโจมตีในคริสตจักรภายในนะคะซึ่ง เมื่อมีการโจมตีจากภายในเวลาเดียวกันก็มีการโจมตีจากคริสตจักรในภายนอกเช่นเดียวกันนะแม้แต่ลูกาเองที่เขียนพระธรรมกิจการพี่น้อง อาจจะไม่ได้ให้รายละเอียดกับเราทั้งหมดนะแต่ไม่มีคำถามถึงปัญหาเรื่องพื้นฐานของอานาเนียนะ สัปฟีราว่าไม่ใช่ความเขาไม่ใช่ความพยายามที่จะเก็บเงินที่เขาใช้สอยได้ไว้แต่มันเป็นเรื่องของการหลอกลวงพี่น้อง ภายในเขาได้เกิดขึ้นนะเป็นเรื่องของการหลอกลวง ซึ่งพระคัมภีร์บอกว่าเป็นเจตนาที่เขาจะพยายามที่จะทดสอบพระวิญญาณบริสุทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งกิจการในบทที่5ข้อที่9ได้กล่าวไว้ว่าพวกเขาไม่ได้ตกอยู่ภายใต้ข้อผูกมัดในเรื่องของการขายที่ดินของพวกเขา และเงินถวายที่เขาได้จะให้กับคริสตจักรแต่สิ่งนั้นเกิดขึ้นเมื่อเขาได้กล่าวสัญญาไว้ว่าจะทำเช่นนั้นนะเป็นไปได้ที่เขาทั้งสองได้ทำเพื่ออะไรคะผลประโยชน์ของตนเองนะเพียงฝ่ายเดียวนะคะ หรือไม่ก็เขาก็พยายามที่จะใช้อิทธิพลท่ามกลางผู้ที่เชื่อว่าเขานี่นะเป็นคนที่ถวายเยอะนะทำให้เขาเป็นคนที่น่านับถือเป็นที่น่ายกย่องเป็นคนใจบุญในสายตาของคนอื่นนะคะสิ่งนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะที่จะช่วยอธิบายว่าการที่พระเจ้าได้ลงโทษสามีภรรยาคู่นี้อย่างรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต แม้ว่าชีวิตของชุมชนจะเป็นผลลัพธ์มาจากการที่เขาได้ มั่นใจว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาณเวลานั้นแต่การกระทำของอานาเนียและกับสัปฟีราในยุคแรกเริ่ม อาจเป็นการดูหมิ่นต่อความสำคัญนะคะของการที่ พวกเขามีความจงรักภักดีต่อพระเจ้าซึ่งกลายเป็นทำไมคะสิ่งที่อานาเนียกับสัปฟีราทำกลายเป็นอิทธิพลที่เลวร้ายท่ามกลางผู้ที่เชื่อความจริงที่ว่าไม่มีการกล่าวถึงการให้โอกาสใช่ไหม แก่สามีภรรยาคู่นี้กลับใจโดยเฉพาะในกรณีของอานาเนียและก็สัปฟีรา อาจเป็นเพราะอะไรคะ จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการถวายน่ะมันเป็นสิทธิของเรานะคะ เพราะไม่ว่าเงินหรือทรัพย์สินที่พระเจ้ามาให้เรามันจริงๆเป็นของพระเจ้าทั้งหมดเป็นสิทธิการครอบครองที่พระเจ้าให้กับเราแต่อานาเนียเลือกที่ทำไมคะ เลือกที่จะโกหกว่าทำไมคะ พอเปโตรถามว่าได้เท่านี้ใช่ไหม อานาเนียกับสัปฟีราก็ตอบเหมือนกันว่าได้เท่านี้แสดงให้เห็นว่าเขาตั้งใจจะยักยอกสิ่งที่เขาจะถวายให้กับพระเจ้าตั้งแต่แรกพี่น้อง การที่เขาโกหกนั้นไม่ได้โกหกแค่มนุษย์นะคะแต่พระคัมภีร์บอกว่าเขายังโกหกพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ท่ามกลาง ชุมชนที่อยู่ท่ามกลางในชีวิตของผู้ที่เชื่อนะเขาไม่ได้ตระหนักว่าจริงๆแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือพระเจ้าสามารถรับรู้ทุกอย่างนะ การโกหกพระวิญญาณบริสุทธิ์แสดงออกถึงการที่เขาไม่ได้ยำเกรงในพระเจ้าเลยไม่ได้เกรงกลัวไม่ได้ให้เกียรติต่อการทรงสถิตของพระเจ้าณเวลานั้น และการที่เขาบอกว่าขายได้เท่านี้นะนั่นคือการอะไรคะโกงหรือการยักยอกนะ เป็นการเอาหน้าว่าตัวเองบริสุทธิ์นะ ต้องการทำให้คนอื่นเห็นแล้วตัวเองถวายนะจริงๆแล้วพระคัมภีร์ พระเจ้าไม่เคยบอกเราว่าพระเจ้าต้องการจำนวนเท่านี้มากหรือว่าน้อย แต่ว่าสิ่งที่พระเจ้าไม่พอใจคือการที่เขาไม่ได้พูดความจริงนะการที่เขาโกหกให้ตัวเองดูดีนะเป็นการแสดงออกถึงการที่เขาไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าแล้วก็ไม่สนใจ ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ ในชีวิตของเขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ จากการที่เขาเริ่ม จากสิ่งที่เขาได้เริ่มต้นจนสุดท้ายพวกเขาได้กระทำบาปต่อพระเจ้า ความบาปเป็นสิ่งที่เลวร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้าพี่น้อง ในพระธรรมเอเสเคียลบทที่18ข้อ20บอกว่าคะ ตัวคนที่ทำบาปจะต้องตายบุตรไม่ต้องรับโทษความผิดบาปของบิดาบิดาก็ไม่ต้องรับโทษความผิดบาปของบุตรคนชอบธรรมจะรับผลของความชอบธรรมของตนและคนอธรรมจะรับผลในความอธรรมของตนเองนะแล้วก็ในพระธรรมโรมบทที่6ข้อ23บอกว่าอะไรคะเพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์พี่น้อง ที่จริงนั้นการลงโทษของพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้ที่รักและเมตตาเรานะ แล้วก็ก่อนที่พระเจ้าจะลงโทษหรือว่าพระเจ้าจะตีสอนอะไรพระเจ้า <coughs> ก่อนที่พระเจ้าจะลงโทษพระเจ้าจะมีการบอกเตือนเราก่อนนะคะเพราะว่า พระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงรักเราทั้งหลายเพราะฉะนั้นพี่น้องจากเรื่องราวของอานาเนียและกับสัฟฟีรานะความบาปที่เขาทำเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลแค่เพียงทำให้เขาตายในฝ่ายร่างกายเท่านั้นแต่ว่ามันส่งผลทำให้เขาตายในฝ่ายจิตวิญญาณพี่น้องซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับชีวิตของเราผู้ที่เชื่อในพระเจ้าตายฝ่ายร่างกายไม่น่ากลัวเท่าตายฝ่ายจิตวิญญาณนะ พี่น้องฉะนั้นเมื่อเราเองเริ่มต้นคิดที่จะกระทำบาปขอให้เราหยุดความคิดของเราก่อนที่จะนำไปสู่การกระทำเพื่อที่สิ่งที่เราทำเพื่อสิ่งที่จะกระทำนั้นจะไม่ได้ส่งผลต่อชีวิตของเราโดยเฉพาะชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราก็ขอให้แบบอย่างของอานาเนียกับสัฟฟีราเป็นสิ่งที่เตือน แล้วก็หนุนใจเราทั้งหลายว่าเราเองจะไม่ได้กระทำผิดบาปต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าค่าจ้างของความบาปมีอย่างเดียวก็คือความตายนั่นเองนะคะให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระเจ้าที่หนุนใจข้าพระองค์หลายในเช้าวันนี้จากแบบอย่างชีวิตของอานาเนียและสัฟฟีราพระองค์ไม่ได้ปรารถนาให้เรา ถวายให้กับพระองค์เท่าไหร่แต่พระองค์ทรงปรารถนาหัวใจแห่งการให้ ที่เมื่อเรารักพระองค์แล้วเราเองจะมอบให้กับพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์โปรดเมตตาให้บทเรียนเหล่านี้เป็นที่สอนเตือนสติและหนุนใจเราทั้งหลายว่าเราเองจะไม่กระทำผิดต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าให้เราเองมีความยับยั้งชั่งใจพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์โปรดเมตตาเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องในเช้าวันนี้นะคะ